นั่งตัดกรรม คือนั่งตัดอดีตอนาคต คนที่ตัดกรรมไม่ได้มัน
ตามลมหายใจของเรา
อดีตมันไม่หมดอนาคตมันไม่ดับ
ก็ต้องพยายาม
แต่ว่านั่งสร้างกรรมก็คือนั่ง
พอเราตั้งสติได้เราก็เริ่ม
ปรุงแต่งอดีต ที่แล้วมา
พิจารณา
แล้วก็ปรุงแต่งอนาคต
ของตัว
สร้างอนาคต
เทศนา
ที่ยังไม่ถึง ก็เรียกว่านั่งสร้างกรรม
ควรจะ
ถ้านั่งตัดกรรมหมายถึงว่าอดีตก็ดับอนาคตก็ดับเหลือแต่ปัจจุบัน
ความละเอียดความอดทนเป็นพื้น
ไม่มีกรรมอะไรมาตามสนองได้ก็เรียกว่านั่งตัดกรรม
ครั้งเราบริกรรมภาวนา
แต่ก็เคราะห์หมดกรรมหมดเหมือนพระ
หายใจ
โจรองคุริมานนั้นนั่งตัดกรรมได้ ฆ่าคนเป็นพันคนก็ดับได้ตรงที่
เราไม่ต้องสงสัย
ตัดอดีตได้อนาคตได้เหลือแต่ปัจจุบันนั่นเอง
สงสัยก็ทำไป
นี่คือเรียกว่าตัดกรรม
กายคลายวางจิต
ถ้าไม่ใช่อย่างนี้ก็ไม่ใช่เป็นเรื่องแก้กรรมอะไรได้
กับคำบริกรรมภาวนา
พระอรหันต์จึงหมดกรรม ผู้เดินทางปฏิบัติจึงว่ามีกรรมน้อยลง
กาย
ถ้าเราไม่เข้าหาธรรมะในความกรรมมันมาก
ถาม
เดี๋ยวเรื่องโน้นเข้ามาเดี๋ยวเรื่องนี้เข้ามามีแต่เรื่องมีแต่ราว มีแต่ความยุ่งใจตลอดเวลาในชีวิตนี้
แต่ ถ้าไม่ลง
พอเรามาหาธรรมะแล้วก็มีแต่ส่วนดี
ก็ไม่ได้
มีแต่ส่วนที่
น้อยก็
ทำให้เราสบายใจ
ได้ลง
ความลำบากใจอะไรมันก็ตัดทิ้งไปได้หมด
ได้ทำให้เกิดผลขึ้นมา
เพราะเราไม่เอาอดีตมาเป็นอารมณ์และเราไม่เอาอนาคตเป็นอารมณ์
กาย ใจ เราก็สามารถต่อ
การที่เอาเราเอาปัจจุบันเป็นอารมณ์มันเป็นเครื่องแก้ไขปัญหาชีวิตได้ดีมากเลย
ได้ แม้ชั่ว สะบัดหูโม
คือเรียกว่าคนอยู่เหนือเหตุผล
ชั่วครั้งชั่วคราว
คนที่อยู่ในอดีตในอนาคตแล้วคน
ถ้าเราทำสติ
ยังไม่มีเหตุผลพอที่จะทำลายอารมณ์ตัวเองให้เศร้าหมองออกไปได้
ก็จะจำในอารมณ์ ได้ ความ นั้นได้นั่นเอง
คือยังอยู่ในอารมณ์เศร้าหมองขุ่นมัวตลอดเวลา
ไม่ได้
พอเราทิ้งอดีตอนาคตได้ก็ใจก็ผ่องใสเบิกบาน
ว่า ไม่ได้ลงมือทำก็เลยไม่ได้
อารมณ์ก็ไม่ขุ่นมัวไม่เศร้าหมอง
รู้ของ
เมื่อผ่องใสเบิกบานนั้นก็เป็นตัวศีลตัวสมาธิตัวปัญญาทันที
เป็นญาณ อาจจะรู้
ตัวมรรคตัวผลก็อยู่ตรงตัวปัจจุบันตัวจิตที่มีอารมณ์เดียวนั่นเอง อันนี้เราก็ต้องพยายามพิจารณาให้รู้ใจของเราให้รู้ความคิดของเรา พอเท่าทันความคิดแล้วมันก็สว่างไสว
กลิ่นเสียงสัมผัส
เพลิดเพลินใน
ธรรมอารมณ์
อารมณ์ธรรม
กระทบตาหูจมูก
ธรรมะก็เกิดขึ้นที่จิตของเรานั่นเอง
แล้วก็
ญาณกับฌานแตกต่างกันอย่างไร
บางครั้งมันเป็นโทษ
ฌานคือเอาจิตตั้งไว้ตรงจุดใดจุดหนึ่ง เช่นดูลมหายใจหรือเอาจิตไว้กับลมหายใจ หรือเอาจิตไว้กับกลางกาย จิตไว้กับหน้าผาก นี่คือคือคือจิตที่อยู่จุดใดจุดหนึ่ง แล้วก็เกิด